สวัสดีวาเลนไทน์ แม่นางช่างงามเหนือคณานับ วันนี้ไม่มีใครซื้อกุหลาบให้แม่นาง แต่แม่นางไม่ได้เสียใจหรอกนะ เพราะว่าแม่นางมีที่รักคู่กายสามทหารเสือนี้อยู่เคียงข้างเสมอ ใครสามารถซื้อให้แม่นางได้ แม่นางขอเชิญท่านมาร่วมเคียงกายกับแม่นางได้ที่อาณาจักรภูเก็ต ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์แม่นางได้เลย ขอเชิญท่านที่สนใจ เข้ามาอย่างภาคภูมิใจ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จากผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์ แต่เมื่อไหร่ท่านอยากจะเป็นนักธุรกิจกับแม่นาง ท่านจะต้องลงทุน มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองอย่างเช่นแม่นางแบบนี้ รายได้ของแม่นางถาโถมทวีคูณนะจ๊ะ จะบอกให้ สวัสดีจ้า